สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดนะว่าผมถึงไม่อัดคลิปเกม บ่อยๆทุกคนเห็นมานะครับคลิปเก่าๆผมจะอัดคลิปเกมอยู่เสมอ10อันดับ เอ้ยไม่ใช่10อันดับนะครับก็อาจจะหลายอันดับอาจจะเกิน10ก็อาจจะน้อย10ครับหนึ่ง ทำไมผมถึงไม่อัดคลิปเกมตั้งแต่ที่เริ่มมานะครับผมไม่อัดคลิปเกมเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย ผม ปวดหัวแล้ว
นานี้
นะครับดูนะ โอ้ไม่อยากพูดคำหยาบนะ
เมียว
ไป พูดต่อ เหม็น ว้าย ก็นะครับสำหรับ อันแรก เพราะว่าอย่างที่รู้กันคือตอนแรกอ่ะผมเล่นมาใช่ไหมฮะผมใช้เครื่องโปโกะใช่ไหม ใช่ครับผมใช้เครื่องโปโกะและไอ้เครื่อง เก่าๆที่มันเป็นของพ่อผมอะตอนนี้รู้สึกว่าไอ้เครื่องที่ผมอัดแบบมีโวอะนะครับไม่ใช่เครื่องโปโกะนะเครื่องโปโกะ M3 ไม่ใช่นะอันนั้นอัด คลิป Roblox เว้ย แต่ของมินิโวมัน ไม่ได้อัดนะคือของมินิโวมันของสำหรับโทรศัพท์เก่าของผม คือโทรศัพท์ของพ่อผมอะไรนะครับ โอเค คือมันก็พังด้วยแหละตอนนี้ซ่อมไม่ได้นะใครเผลอช้าอย่าเผลอเล่นไม่งั้นระเบิดคามือตุยเย่แน่นอน นะครับผม ซึ่งก็นั่นแหละฮะคือโปโกะมันมีไว้สำหรับเล่นเกมเว้ย มันไม่ค่อยได้มีไว้สำหรับเล่นไม่ค่อยไว้สำหรับอัดถ่ายคลิปเลยอันนั้นไม่ค่อยสามารถสักเท่าไหร่นะครับผม สิ่งที่ผมอัดอยู่ก็คือเครื่องโปโกะที่ผมใช้อยู่นั่นแหละครับ แต่ส่วนใหญ่จะอัดให้มันเป็นแบบถ่ายคลิปอย่างเงี้ยแหละนะไม่ใช่แบบถ่ายคลิปแบบเกมอย่างเงี้ย นะครับผม มาต่อมานะครับ อันดับที่2ปัญหาของแอปครับทุกคนนี่แหละปัญหาที่ผมเจอบ่อย แล้วก็ ปัญหาที่3มีทั้งหมดอยู่3ปัญหานะครับผมที่ผมแก้ไม่ถูก ปัญหาที่1ก็ที่ผมพูดไปนะ คือโทรศัพท์ของผมมัน ไปแล้วโทรศัพท์เครื่องที่ผมใช้อ่านวิดีโอไปแล้วนะครับผมนะ อัดพอดีนะครับแต่ว่ามันเสียซะแล้วนะครับทุกคน อันมาหัวข้อที่2นะครับผมจะพูดถึงว่าทำไมผมถึงไม่อัด ทำไมผมถึงไม่อัดคลิปเกมเพราะว่า ตรงแอปนะครับผมแอปมันมีปัญหาแอปที่ผมใช้ก็อาจจะมีแบบไวรัสบ้างนิดหน่อยนะฮะ อย่างเช่น วันหนึ่งอ่ะผมอัดคลิปใช่ไหมผมอัดคลิปอยู่ดีๆฮะ สิ่งที่ผมเกลียดอยู่มันก็คือไมโครโฟนกับไอตัวที่มันหลุดนะครับผมก็คือไอตัวที่มันผิดพลาดก็คืออย่างเงี้ย ผมอัดคลิปอยู่ดีๆหรือผมอัดนานไม่ได้นะครับก็คือแบบผมอัดนานไม่ได้คือถ้าเกิดผมอัดนานยังไงก็ ไอคลิปมันก็จะหลุดไปเลยนะครับผมก็ต้องถ่ายใหม่ ซึ่งก็คือปัญหาที่ผมเกลียดที่สุดแล้วไอ้สองปัญหานี้ ปัญหาที่ผมเกลียดที่สุดก็คือไอ้ไมโครโฟนกับ สองปัญหาเกลียดที่สุดเลยครับมาอันดับอันดับสุดท้ายนะครับหน้าปกใช่หน้าปกที่ผมทำเนี่ย มันต่างจากเดิมเอามากๆครับทุกคนใช่มันแตกต่างจากเดิมเอามากๆที่ผมทำอ่ะมันจะเป็นแบบ คือมันจะง่ายๆเลยเว้ยมันจะไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ของผมอ่ะ ผมกดไปแล้วมันไม่ขึ้นภาพเลยฮะยกเว้นว่าจะต้องถ่ายวิดีโอในเครื่องของผม ไอแอปที่มันเป็นลูกเอ็มนะฮะใช่ลูกเอ็มผมไม่รู้ชื่อมันชื่อแอปอะไรนะฮะก็ นั่นแหละครับผม ใช่ ผมต้องถ่ายวิดีโอก่อนแล้วก็หยุดแล้วก็ลบแล้วก็ มันจะสามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับผมนี่คือสิ่งที่ เกลียดอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็สั้นๆนะครับผมไม่รู้สั้นหรือเปล่า ส่วนคลิปนี้นะครับผมบ๊ายบายครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันโชคดียังไงอย่างงี้ผมก็จะมาแบบอัดคลิปต่อนะคลิปเกมนะฮะ ก็ตอนนี้ก็อัดคลิปอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับประวัติของไอ้ผีในเกมดอนะครับผมคลิปนี้ผมบ๊ายบายครับ